กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับพ่อๆกันคือเก่าครับ ยามมื้อแลงครับมื้อนี้ได้บรรยากาศอยู่หลังบ้านห่มม่วงครับอยู่ห่มม่วงเพิ่มเติมคือฮ้อนคือเก่าครับ <laughs> มาเพิ่มเติมคือฮ้อนครับเอ้ มื้อนี้เรามากินอ่าต้มเนื้อครับพี่น้องครับต้มเครื่องใน อันนี้ก็สิเป็นพวกเครื่องในครับ อันนี้ก็ เป็นอ่าพวกอ่าหม้องใดครับอยู่หม้องอันสามสิบกีบนะครับอยู่แถวนั้นครับ <laughs> ผมก็บ่รู้คือกันครับ นี่กับอ่าเพิ่นว่าได้ใส่บักเฟืองบ่ครับนี่ เป็นอ่าใส่บักเฟืองครับ ผมหั่นมาชิ้นพอดีคำครับต้มน้ำนัวๆครับ กับแจ่วอืมออเพียครับ มาแซ่บๆนำกันเลยครับมื้อนี้ อืม <coughs> ซิมแจ่วเบิ่งครับ <laughs> โอ้ผักมื้อนี้เราก็ เป็นผักสลัดผักอ่า หอมใบมนครับ อืม ผ่านอยู่ครับ กินข้าวฮองท้องก่อนครับ มันจะเป็นบ้องคอเลยครับพี่น้องครับมันจะยำกรุบๆครับมัน อืมขมดีแท้ๆครับ อืมบางวัน <laughs> บางวันก็จะกินน้ำครับ อืม สดน้ำนัวๆครับออกขมนิดๆ ได้เวลากินข้าวแลงพร้อมครับ เป็นหอม เป็นหอมเปรย์เด้อครับพี่น้องครับหรือว่าผักชีใบเลื่อยครับผมบ่ได้ใส่อันผักแพรวผักแพรวบ่มีครับ <laughs> มื้อนี้ อันนี้เป็นบุดกอ่อนแถวบ้องคอครับตรงนี้เป็นหลอดลมครับตรงนี้ เกลือเปาะ เกลือขึ้นพลอยครับ กรอบดีแท้ๆครับเนี่ย แบบนี้ครับพี่น้องครับแซ่บดีครับ ใส่อ่อน <laughs> อ่า บ่แม่นใส่อ่อนครับพี่น้องครับเป็น ใส่มากกับพี่อะ ใส่นี่จะขมอำลำครับ แมงวัน <laughs> ไล่ก็บ่ค่อยอยากหนีครับ มื้อนี้บ่ค่อยได้ มื้อนี้บ่ได้ไปกินข้าวป่าก็เสียงดังก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้องครับ เพราะว่าอยู่ข้างในบ้าน อยู่แถวบ้านครับ แมงวันครับ โอ้แมงวัน <laughs> แมงวันหลายกระดอครับ มาครับพี่น้องครับข้าวแลงนำกันครับ ยามฤดูม่วงครับเริ่มแมงวันก็เริ่มหลายครับช่วงนี้ ช่วงหน้าแมงวันสุกนี่โอ้ย จักแมงวันทองจักแมงวัน หัวเขียวครับ จักหน่อยนี่ครับ บ่ค่อยกินผักอ่ะ อย่าว่ากันเด้อครับพี่น้องครับมันบ่มันบ่ค่อยเข้ากันนะครับต้มกับอ่ากินกับผักแบบนี้ครับ โอ้อิ่มครับพี่น้องครับ จานบักใหญ่ครับ เก้ากะ เกือบเบิดครับ โอ้แซ่บเด้อครับพี่น้องครับน้ำมันจะออกนัวๆครับ อืม ขมนิดๆแล้วก็เป็นแจ่วอ่ะ เป็นแจ่วเพียครับอูเพีย ขัวอย่างดีครับใส่กระเทียม มันจะหอมครับกินแบบนี้ครับ เอาพี่น้องครับมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามครับช่องฟลุ๊คตี้พาแซ่บ ขอบคุณหลายๆครับที่ให้เกียรติติดตามกันครับ ฝากไปติดตามด้วยนะครับเพจฟลุ๊คตี้พาแซ่บครับ <laughs> มื้อนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับคลิปหน้าจะเฮ็ดหยังกะ ฝากติดตามครับ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ